เรื่องราวนี้เกิดขึ้นที่คอนโดมิเนียมเก่าแก่แห่งหนึ่งในจังหวัดชลบุรี ที่ซึ่งความทันสมัยของตัวตึก ตัดกับบรรยากาศวังเวงรอบด้านได้อย่างน่าประหลาดใจ พื้นที่ส่วนกลางที่เป็นหน้าเป็นตาที่สุด คือสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ แต่สระแห่งนี้กลับมีกฎเหล็กที่ทุกคนรู้กันดี และไม่มีใครกล้าฝ่าฝืน นั่นคือ ห้ามลงเล่นน้ำหลังตะวันตกดินโดยเด็ดขาด ป้ายประกาศเคลือบพลาสติกที่ตั้งเด่นอยู่ริมสระถูกเขียนด้วยตัวอักษรสีแดงซีดจาง ขอบป้ายมีคราบตะไคร้จับเขียว ราวกับจะย้ำเตือนถึงอาถรรพ์ที่ไม่มีใครอยากพูดถึง ลุงแช่ม รปภวัยกลางคนกะดึก ผู้เพิ่งย้ายถิ่นฐานมาและได้งานที่นี่ไม่ถึงเดือน ลุงแช่มเป็นคนกระดูกสันหลังใหญ่ ผ่านโลกมาเยอะ ไม่เคยเชื่อเรื่องผีสางเทวดา เขามองว่าเรื่องเล่าอาถรรพ์ต่างๆ เป็นเพียงกุศโลบายของคนโบราณ และกฎห้ามเล่นน้ำตอนกลางคืน ก็เป็นเพียงมาตรการความปลอดภัยธรรมดาธรรมดา ที่ป้องกันคนเมาหรือเด็กคะนองแอบมาเล่นน้ำจนเกิดอุบัติเหตุเท่านั้น คืนแรกๆของการทำงานก็ผ่านไปอย่างปกติสุข ลุงแช่มจะเดินตรวจตราทุกๆชั่วโมง ความเงียบสงัดของคอนโดยามวิกาลมีเพียงเสียงจิ้งหรีดเร่ไรร้องระงม และเสียงลมทะเลที่พัดเอื่อยๆเข้ามาปะทะตัวตึก จนเกิดเป็นเสียงหวีดหวิวแผ่วเผาแต่ทุกครั้งที่เส้นทางตรวจตราของเขาพามาถึงบริเวณสระว่ายน้ำ ลุงแช่มมักจะรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่าง น้ำในสระที่ควรจะนิ่งสนิทราวกับแผ่นกระจกในยามไร้ลม กลับมีระลอกคลื่นเบาๆกระเพื่องอยู่เสมอ มันไม่ใช่คลื่นจากแรงลม แต่เป็นระลอกที่วนเป็นวงแคบๆ ราวกับมีใครบางคนเพิ่งจะตีขาเบาๆ แล้วดำดิ่งลงไป ทั้งๆที่บริเวณนั้นว่างเปล่า ไม่มีแม้แต่เงาของสิ่งมีชีวิต ลุงแช่มพยายามปัดความคิดฟุ้งซ่านทิ้งไป บอกตัวเองซ้ำๆว่าคงเป็นเพราะลมที่พัดหมุนวนในบริเวณนั้นเท่านั้น แต่แล้วในคืนหนึ่ง ขณะที่เขากำลังจะเดินตรวจตราตามปกติ ความเย็นวาบก็พัดมาพร้อมกับกลิ่นคลอรีนที่ฉุนกึกขึ้นมากว่าเดิม และเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นทำลายความเงียบ จ๋อม เป็นเสียงเหมือนมีของหนักพอประมาณตกลงไปในน้ำ ลุงแช่มสะดุ้งเฮือก หัวใจเต้นระรัว เขารีบสาดลำแสงจากไฟฉายแรงสูงไปยังต้นเสียงที่ก็คือสระว่ายน้ำ แสงไฟกวาดไปทั่วผิวน้ำ แต่เขาก็ไม่พบอะไรผิดปกติ ผืนน้ำกลับมาเรียบสนิท มีเพียงแสงไฟจากไฟฉายของเขาที่ส่องกระทบผิวน้ำจนเป็นประกายรีบระยับ ลุงแช่มเริ่มใจคอไม่ดี ก้าวถอยหลังช้าๆ แต่ก็ยังพยายามข่มความกลัวเอาไว้ด้วยความคิดตามหลักเหตุผล คืนต่อมา เหตุการณ์เริ่มน่ากลัวขึ้น ขณะที่ลุงแช่มกำลังเดินตรวจอยู่ริมสระในฝั่งที่ลึกที่สุด เขาได้กลิ่นเหม็นอับชื้นจางๆ คล้ายกลิ่นผ้าเปียกที่ถูกหมกไว้หลายวันลอยมาปะทะจมูก และในจังหวะนั้นเอง หางตาของเขาก็เหลือบไปเห็นเงาดำตะคุ่มขนาดใหญ่เคลื่อนไหวอยู่ใต้น้ำ ด้วยความตกใจ เขาจึงรีบส่องไฟฉายลงไปดู แต่เงาดำนั้นก็สลายไปวับในพริบตา เหลือแต่ความว่างเปล่าของกระเบื้องสีฟ้าใต้ผืนน้ำที่ถูกบิดเบือนด้วยการหักเหของแสง ลุงแช่มเริ่มเหงื่อการไหลซึมที่ขมับ เขามั่นใจว่าสิ่งที่เขาเห็นไม่ใช่ตาฝาดแน่นอน มันใหญ่และมีรูปร่างคล้ายคนเกินกว่าจะเป็นเงาของก้อนเมฆ ความอยากรู้อยากเห็นที่ปนเปกับความหวาดระแวงทำให้ลุงแช่มตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่ควรทำ เขาย่อตัวลงนั่งชันเข่าที่ขอบสระแล้วเพ่งสายตามองลงไปยังจุดที่เขาเห็นเงาดำนั้นอีกครั้ง ทันใดนั้นเอง อุณหภูมิรอบตัวก็ลดฮวบลงอย่างรวดเร็ว ลมที่เคยพัดเอื่อยๆหยุดกึก บรรยากาศเงียบเชียบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นอยู่ในหู ลุงแช่มรู้สึกเหมือนมีสายตานับไม่ถ้วนกำลังจ้องมองเขาอยู่จากเบื้องล่าง จากความมืดมิดของก้นสระ เขาก้มหน้าลงไปใกล้ผิวน้ำมาอีกนิด และวินาทีนั้นเองที่เขาได้เห็นมัน ที่ก้นสระปรากฏร่างของหญิงสาวคนหนึ่งในชุดว่ายน้ำสีซีด ร่างนั้นไม่ได้นอนแน่นิ่ง แต่กำลังลอยตัวเหนือพื้นกระเบื้องเล็กน้อย ราวกับไร้น้ำหนัก ดวงตาของเธอเบิกโพลงจ้องตรงมาที่เขาอย่างไม่กระพริบ ในดวงตาที่ไร้แววนั้น มีแต่ความว่างเปล่าและความอาฆาต ริมฝีปากอ้าค้างราวกับจะกรีดร้องขอความช่วยเหลือแต่ก็กลับไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา สภาพของเธอดูบวมอืดและซีดขาวราวกับศพที่แช่น้ำมันนานแสนนาน ยังไม่ทันที่ลุงแช่มจะผงะถอยหนี เส้นผมดำขับยาวสลวยของร่างนั้นก็คลายตัวออกจากศีรษะ แล้วพุ่งขึ้นมาจากใต้น้ำอย่างรวดเร็วปานสายฟ้าฟาด มันไม่ใช่เส้นผมธรรมดา แต่กลับมีการเคลื่อนไหวได้ราวกับอสรพินร้ายที่หิวกระหาย หลายสิบหลายร้อยเส้นพุ่งเข้าพันรอบข้อมือของลุงแช่มที่วางอยู่บนขอบสระ เฮ้ย ลุงแช่มอุทานลั่นด้วยความตกใจสุดขีด สัมผัสจากเส้นผมนั้นเย็นเฉียบและลื่นเหนียวเหมือนสาหร่ายเน่า แรงดึงมหาศาลจากใต้น้ำกระชากแขนของเขาจนร่างทั้งร่างแทบจะถลาลงไปในสระ เขาพยายามยันตัวเอาไว้สุดชีวิต ใช้แรงทั้งหมดที่มีเกร็งแขนต่อสู้กับแรงดึงนั้น ในจังหวะที่ยื้อยุดกันอยู่นั่นเอง แสงจันทร์ที่สาดส่องลงมาทำให้ลุงแช่มได้เห็นภาพที่น่าสยดสยองยิ่งกว่าเดิม ข้างๆร่างของหญิงสาวคนนั้นมีร่างอื่นๆปรากฏขึ้นมาอีก สอง สาม สี่ร่าง แต่ละร่างอยู่ในสภาพไม่ต่างกัน ดวงตาเบิกกว้าง ปากอ้าค้าง ร่างกายซีดเผือด ทุกร่างกำลังถูกเส้นผมดำยาวนั้นพันธนาการไว้กับตะแกรงท่อระบายน้ำที่ก้นสระ พวกเขาคือเหยื่อที่ถูกลากลงไปก่อนหน้านี้ วิญญาณหญิงสาวตนนั้นไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือ แต่เธอกำลังหาเพื่อน กำลังหาตัวตายตัวแทนคนต่อไป ลุงแช่มกรีดร้องสุดเสียง เขาถีบเท้าไปที่ขอบสระอย่างบ้าคลั่งเพื่อสร้างแรงส่งให้ตัวเองหนีรอดจากยมทูตใต้น้ำ ในที่สุดด้วยเรี่ยวแรงเฮือกสุดท้าย เขาก็สะบัดข้อมือจนหลุดจากการเกาะกลุ่มได้สำเร็จ ลุงแช่มไม่รอช้า เขาล้มลุกคลุกคลานวิ่งหนีออกจากบริเวณสระว่ายน้ำไปอย่างไม่คิดชีวิต ทิ้งไฟฉายและทุกสิ่งทุกอย่างไว้เบื้องหลัง เขาวิ่งตรงไปที่ป้อมยาม คว้ากระเป๋าของใช้ส่วนตัวด้วยมือที่สั่นเทาแล้วเผ่นออกจากคอนโดนั้นทันทีโดยไม่หันกลับไปมองอีกเลย วันรุ่งขึ้น ลุงแช่มโทรไปลาออกจากงาน เขาไม่ได้เล่ารายละเอียดที่น่ากลัวให้ใครฟัง เพียงแต่บอกว่ามีธุระด่วนที่บ้านเกิด และจะไม่ขอกลับมาเหยียบที่นี่อีกเลย แต่เรื่องเล่าของก้นสระยังคงอยู่กับคอนโดแห่งนั้นต่อไป จากปากของรปภคนเก่าๆ เล่ากันว่าสระแห่งนี้เคยมีหญิงสาวมาเช่าห้องอยู่ แล้วเกิดอุบัติเหตุผมเข้าไปพันกับตะแกรงท่อระบายน้ำจนจมน้ำเสียชีวิต แล้วหลังจากนั้นเป็นต้นมา ก็มักจะมีคนเห็นเงาปริศนาใต้น้ำ และมีเสียงคนเล่นน้ำในยามวิกาลอยู่เสมอ ป้ายห้ามลงเล่นน้ำหลังตะวันตกดินยังคงตั้งอยู่ที่เดิม อาจจะมีสีใหม่ถูกทาทับลงไปให้ดูสดใสขึ้น แต่ไม่มีใครรู้เลยว่า ใต้ผืนน้ำสีฟ้าใสนั้น ยังมีบางสิ่งกำลังรอคอยเหยื่อรายต่อไป อย่างเงียบเชียบและเย็นเยียบอยู่เสมอ